3 4หมัดแล้วนะ5หมัดแล้ว6หมัดแล้ว เออ
มาก
เฮ้ยฮาร์ล็อกเกอร์นะมีพอเดอร์ไกด์ผมโดนละ
โอ้ยไอ้แกะ
เฮ้ย บีมเรามีคอนเทนต์ว่ะ แป๊บนึง เดี๋ยวจะเจ็บตอน late game ไงแล้วก็ให้บีม stun แล้วจะต่อยหน้ามัน
มา
หลุดแล้วไปไล่โอ้ไล่มิวมิวแล้วจ้า
อุ้ย โอ้ย
เดี๋ยวแบบ
แล้วตีไม่โดนตีไม่โดน
จำคอนเทนต์โดนหลุมได้ไหมพี่ไปภูที่เราจะทำกันแล้วเราไม่ได้ทำสักทีอ่ะ
อ๋อ
เออนั่นแหละเดี๋ยวจะให้มันโดด
อ๋อจะวิ่งไปไกลๆนี่
เออเดี๋ยวให้บีมรอตรงปากหลุมอ่ะโดดลงไปติดก็กระถินแม่งเลย
รู้ยันรู้ยันรู้ยันฮัลโหลรู้ยัน
เดี๋ยวนะบ้านท่อมหมอ
อุ้ย
เพิ่งเห็นชื่อเพราะตอนแรกหน้าจอมันบั๊ก
ยา
บ้านท่อมแฟมิลี่
โหข้างหลัง
มาดิ
ไล่แทนไล่แทนไล่แทนเอ้ยไม่ไม่ไม่ตามอยู่ตามอยู่ตามสุดตามสุด
มาดิ ต้องมาละต้องมาละ
เอ๊ะ ไม่ได้แล้วนะเราจะเสียศักดิ์ศรีของความเป็นคิวโฟไม่ได้
เฮ้ย
หลังข้างหลังใครมา
ตัวผมไม่ได้ตั้งชื่อคิวโฟอ่ะ
เปิดแล้วเปิดโลกไปแล้ว
เปิดโลกแล้ว
ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดยังไม่เปิดไม่ตามพี่ไม่ตามพี่
เฮ้ยมันเปิดโลจริง
มันมาไล่ผมนี่หว่า
อยู่ไหนอะพี่พูหนูรออยู่ล่างโบสถ์ใหญ่อะ
อยู่นะ อยู่นะอยู่หน้าโบสถ์เนี่ย
เฮ้ยมันหายแล้วนะ
โบสถ์กลาง
ลงมา
หายแล้ว
ลงมาล่างโบสถ์พี่
กลางไป
โอ้โหแล้วบัตรลัดแบบโหเว็บ125เลยเมื่อกี้
เร็วเร็วเร็ว
ไว้
สวดดีกว่า
ไปสดเลยไปสดเลยเดี๋ยว
อ๋อ
ผมย่างสด
โอ้ย ไปด้วย
เฮ้ยแตกเดี๋ยวโอเค
มันไล่พี่
ผมสดก่อนนะผมสดก่อนนะ
โอ้ ย ตายตายแน่ๆสภาพ
นี่ไงความเป็น Q4
พี่ F หน่อย F หน่อย
ดีนะกูไม่ใส่ Q4 มา
F หน่อย
โอ้ย ไม่มีของอะไรเลยอ่ะแบบ
พี่
เล่นไม่ได้เลยอะ
ไหนต่อเนี่ย
F พี่จะเข้าไหมเข้าโบสถ์ไหม
พี่ไปโดดพี่โดดซ้ายบนหน่อย
เชี่ยน้ำหมดชิบหายแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียว
พี่โดดหน่อยพี่หน่อยหน่อยได้ปะ
โหลดไม่ได้หลุมมันปิด รู้จักไหมเอฟ
โบสถ์ไหมพี่เข้าโบสถ์ไหมเข้าโบสถ์ไหม
เอือเต็มหน้าเลยตาย
ตายเออไม่ต้องเข้าแล้วตายแล้ว
ไม่มีไม้ไม่มีอะไรเลย
คนรอเซลฟี่อยู่โบสถ์ใหญ่
มาผมมาผมมาผม
โอ
ส้ดได้นะสดได้นะ
เปิดอยู่
โอ้บาลาเต็มด้วยเดี๋ยว
กะเพราอยู่
เออหยุดปิดคลิปผัดกะเพราก่อน
อยู่ไกลๆนะ
พี่ทะลุยัน
พอเล่นอ่องแล้วแม่งโยกยากสั่นเลย
เธอจุกดิ
โลไปแล้วนะไปประตู โดดได้นะ พี่ตังมียาไหม
พี่ไม่มีเลย
เฮ้ยดึงขาได้ไง
โอ้ยมันมา
มาไล่ผมมาดิ
มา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 โซเออจุบเลย
สุดหน่อยสุดหน่อย นี่อยู่ไหน
เอฟหน่อยเอฟหน่อยเอฟหน่อย
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
วิ่งไหนต่อวิ่งไหนต่อ
รออยู่ขวาบนอ่ะ
นี่วิ่งไหนต่อ
โดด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 
อยู่ซ้ายบนใช่ไหมวิ่งตรงมา
กำลังขึ้นบนกลางนะ
ตัน
โอเคสวย
ไปโดนแล้ว วิ่งไปวิ่งไป ตัน
อุ้ยสุดยอดเลย
แต่ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ไปซ้ายบนนะ
เอาสุดว่ะ โดดอยู่วะ
ขวาหนามมวยมียัน
สดอยู่สดอยู่สดอยู่จะเสร็จแล้ว
ขึ้นไปใหญ่มาได้นะ
โคตรใหญ่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
วิ่งมา
โดนแน่
ไปแปะไม่ทันเราเข้าไปใหญ่ไป
แล้วสวย เฮ้ยเดินทะลุเดินทะลุกับ Poltergeist 2 perk
บอกให้บอกให้
ยา ยา
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวขึ้นมาโดดไหม
ให้โดนไหนเอ่ย
โดดศาลาโดดศาลา
ดูขวาบน
ได้ได้ได้ก็เอ้ยไม่ได้หลุมรีหลุมรียังไม่รี
ดีแล้วศาลา
อยู่ไหนอะ
อ๋อซาร่าโอเคโอเคได้ได้ได้
นี่อยู่ไหน
ไปยาทันไปยาทันกำลังไปโดดกำลังไปโดดกำลังไปโดด
หาของให้อยู่
โดดเลยนะ
ยังโดดยัง
โดดแล้วโดดแล้ว
บนโดนแล้วบอกให้ทีนึง
เอาเฮ้ย ไม่ตรงหลุม
ตัน
สวย
ของกู
หาของเลยหาของเลย
นี่แหละ กู
ต้องเจ็บว่ะต้องเจ็บว่ะ
ตามมิวตามมิวตามมิว
ของกูเจอกูด้วย
ผมต้องเจ็บว่ะผมต้องเจ็บก่อนว่ะ
เอลมีปลีด
จะหาของก่อนนะจะหาของก่อน
ไม่มีของเลยเธอ
เอลมีปลีด
เจอยาเจอยา
ผมไล่เปิดกล่องอยู่นะ
ไม่ตามแล้วตามเขาแทนตามเขาแทนอยู่หนามมวย
ไม่อะ
ฟาร์มของอยู่ฟาร์มของอยู่ไล่
อันติ
หน้าบทมีนี่นะ
สแต็กของ หมดแล้ว
หน้าบทมียัน
ดูทีนึง
ประคำสองประคำสองเนทเอาไป
อ๋อวางไว้ที่หลุมเลยก็ได้นะ
ไปพี่เอามาหน้าโบสถ์ละ
อยู่ไหนอะ
เปิดกล่องอยู่ไล่เปิดกล่องอยู่
อยู่ตลาด กำลังไปหนามมวย
เออใครก็ได้มาแปะยันให้หน่อยได้ปะคิวให้บีมอะ
เฮ้ย
ทะลุยันมีทะลุยัน
มาตีเนสจะมาตีเนส
อยู่ไหนอะ
เฮ้ย
อยู่ตรงจุดโดดเลย หลงว่าหลงว่า โดนตีนะโดนตีกำลังฉีกออกมา ให้มันโล่ให้มันโล่ โล่แล้วโล่แล้วโล่แล้ว
สงสัยเห็นกู
เออว่ะโป๊เลยดิ
โอ้โห
มาสามมาสาม
พี่เอามาตรงรูได้ป่ะเดี๋ยวผมจะให้มันตีสักทีหนึ่งก่อนแล้วผมจะไปต่อยมันที่รูนั่นแหละ
มามา กองให้แล้วกองให้แล้ว
ให้มันโล่ก่อน
ตามอยู่ตามอยู่
หนึ่งประคำหนึ่งประคำหนึ่ง ไหนอะ
ไปโดดซ้ายบนไปโดดซ้ายบน
บีม
ตรงนี้เอาตรงนี้
ต้องมาโดดขวาบนอ่ะ ขวาล่าง
โอ้ประคำสอง
เออประคำ
โอ้โห
คำหนึ่งนะ
แต่ให้มันตีก่อนได้ป่ะ
ได้เดี๋ยวเข้าบ้านใหญ่ไป
อยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนอะ
อยู่ซ้ายบน ขึ้นบนใหญ่แล้ว
เดี๋ยว
กำลังไปโดดขวาบนนะ
ผมให้มันตีก่อน เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว โดดมาแล้วฟาดได้ปะ
ได้
ได้ นี่จะไม่เปิดโล่ดิ
ให้มันโล่ก่อนมันโล่ก่อน ต้องให้มันโล่ให้ได้
ระวัง
อุ้ยต้องโดดแล้ว
นะ
อุ้ยเอือ
เหี้ย เร็วไปเหรอ
<laughs>
เร็วไปเหรอขอโทษ เมื่อกี้ไปต่อยมันแคนเซิลมันเดินได้เลย เชื่อแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมิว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 พี่
มิว
ต้อง
ลืม
ใช้ยาแบบบลูทูธ ไม่ได้ไม่ได้
นี่วันนี้วันถอยมา
โหโคตรพลาดเลยเมื่อกี้ มันโซแล้วแหละ หนึ่งหมัดหนึ่งหมัด
เดี๋ยวพี่ไปชกให้พี่มือชุบเร็ว
ระวังระวังโลแล้วโลแล้ว กลับมาปิดประตูปิด
มาหนามมวยมาหนามมวยมาหนามมวย
หนามบนมีสายสิญจน์พี่
สองหมัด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  สาม ตีหมัดแล้วนะ ห้าหมัดแล้ว หกหมัดแล้ว เจ็ดเอ้ยไม่เจ็ด แปดไอสัตว์ตายโอ้โห
สวย
ไอ้เหี้ย บัตรปืนกลยางยืด
อะไรก็ไม่รู้
<laughs> คนวุ่นวาย นี่คอนเทนต์ คอนเทนต์จริง เรียบร้อย stream อยู่เปล่าวะเห็นเขาเขียนว่า Facebook เนี่ย
ไม่หรอกมั้ง
ตีมเพราะเห็นเขาอยู่ในห้อง stream กันอะ
จริงเหรอ
ใช่เขาอยู่ พอ stream ไม่น่าวะ พอ stream นี่เป็นเล่นเซอร์กันอยู่
อ๋อไม่ได้ stream นะ